หวัดนครพนมนะคะ รถเก๋งของสปปลาวอะค่ะ คนขับเป็นชาวสปปลาวขับฝ่าไฟแดงมาสปปลาวอะค่ะ ขับพุ่งฝ่าไฟแดงมาชนอย่างจัง
สาวลาวขับรถฝ่าไฟแดง เป็นเหตุให้คนอื่นต้องตุย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนทุกท่านครับผม ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเต้ยพล Channel เนาะพี่น้องเนาะ กระแสเดือดๆร้อนๆหลายวันที่ผ่านมา บ่าวเต้ยพลก็ทีแรกก็บ่อยากออกมาทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบว่าคิดถี่ถ้วนแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งแต่ละคลิปนะ เพราะว่าบ่าวเต้ยพลเห็นแล้วก็น่าเห็นใจฝั่งที่สูญเสียเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยที่บ่าวเต้ยพลมาทำคลิปนะครับนะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่สูญเสียนะครับนะ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่าบ่าวเต้ยพลพูดถึงเรื่องอะไรนะพี่น้องเนาะ ก็คือมีสาวลาวคนหนึ่งพี่น้อง เอานำรถส่วนตัวเข้ามาที่ประเทศไทยนะ จังหวัดหนึ่งนะ แล้วก็เลยเกิดการอุบัติเหตุนะพี่น้องเนาะ สาเหตุผ่าไฟแดงนะ ไปชนรถอีกคันนะ ทำให้คนอื่นต้องตุยเลยนะพี่น้องนะ เพราะว่าบ่าวเต้ยพลบ่อยากใช้ภาษาที่รุนแรงนะพี่น้องนะ แบบว่าบ่าวเต้ยพลอยากเว้าจั่งซี้นะพี่น้อง สาวลาวท่านนี้อาจจะลืมตัว เพราะว่าเคยขับรถในบ้านตัวเองเนาะ เพราะว่าอยากทำอะไรก็ได้ที่บ้านของตัวเอง อย่างเช่น อยากฝ่าไฟแดงก็ได้นะ ไม่ต้องแบบกลัวใคร เพราะว่าที่บ้านตัวเองไม่มีกล้องวงจรเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไฟแดงไม่มีกล้องวงจร จะเคยชินทำบ่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยแบบว่าลืมตัว ทีนี้พอเอารถเข้ามาที่ประเทศไทยอาจจะลืมตัวนะ มีไฟแดงก็ฝ่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็นหลายคลิปที่คนเอาลงเนาะพี่น้องนะ หลายคลิปแฮง ฝ่าไฟแดง ไฟจราจรเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะลืมตัว เพราะว่าบ่าวเต้ยพลก็เห็นคลิปหลายๆคลิปเนาะพี่น้อง เพราะว่าส่วนทางบ้านของบ่าวเต้ยพลเองนะพี่น้อง บางทีรถติดเนี่ย เอาความเป็นจริงนะพี่น้อง รถติดเนี่ย เอารถขึ้นฟุตบาทเลยพี่น้อง เบิกทางพิเศษเลยนะ คนไทยเห็นต้องอึ้งอะ บอกว่า โอ้โห เนี่ยรถติดตอนนี้ แต่ว่าคนลาวต้องเปิดเส้นทางพิเศษเองนะ คือเอารถขึ้นฟุตบาท ขับไปทางฟุตบาท เอารถไปจอดบนฟุตบาทนะ คือความเป็นจริงอาจจะเคยแบบเคยตัวนะพี่น้องนะ อาจจะลืมนะ เพราะว่าเคยใช้ชีวิตแบบนั้นนะ เคยใช้แบบว่าสบายๆนะ รถติดก็ปีนฟุตบาทได้อะไรได้อย่างนี้นะพี่น้องนะ ไฟแดงก็เจอก็ผ่าได้นะ เพราะว่าไม่มีกล้องไม่มีอะไร อาจจะเคยตัวแล้วก็ลืมว่า เออ นี่คือประเทศไทยนะ อาจจะลืมตัว สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในคราวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหลายๆคนเนาะพี่น้อง หลายๆคลิปที่ออกมาเว้านะ กับสาวลาวท่านนี้เนาะพี่น้อง ความคิดเห็นทั้งคนลาวแหน่ ทั้งคนไทยแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้ทุกคนไปฟังนำกันเนาะพี่น้อง ว่าแต่ละคนคิดเห็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปฟังคลิปนำกันครับผม
ผมช้ำใจมาก วันนี้ผมเสียใจมากๆ กับคนลาวคนหนึ่ง กับคนลาวคนหนึ่ง ย้ำ คนลาวหนึ่งคน คนหนึ่ง ข้ามมาใช้ถนนในประเทศไทย ไม่รู้หรอกว่าเขาจะขับรถมาเพื่ออะไร มีกิจธุระอะไร แต่วันนี้เขาทำให้พยาบาลของประเทศไทยหนึ่งคน พร้อมกับลูกน้อยในท้อง
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ໃຜໄດ້ຕິດຕາມຂ່າວນີ້ບໍ່?
เกิดขึ้นที่นครพนมนะครับ โดยมีรถเก๋งคันหนึ่งที่ขับมาโดยหมอชาว สปป. ลาว ปรากฏว่ามีการฝ่าไฟแดงคุณน้อง แล้วไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง ซึ่งรถคันนี้มากันเจ็ดคน หนึ่งในนั้นเป็นผู้ช่วยพยาบาลสาวท้องแก่ 8 เดือน
เป็นเพื่อนร่วมอาชีพด้วย ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย มาเจอกัน อีกฝ่ายเนี่ย โอ้โห ฝ่าไฟแดงมา
ใช่ หลังจากเกิดเหตุนี้นะครับ ผู้ช่วยพยาบาลสาวท้องแก่คนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส สุดท้ายอ่านว่า
ຊິວ່າຄົນລາວທີ່ວ່າຂີ່ຜ່າໄຟແດງແລ້ວໄປຕຳພະຍາບານສາວທີ່ວ່າຖືພາທ້ອງ 8 ເດືອນ ແລະເຮັດໃຫ້ເສຍຊີວິດທັງແມ່ທັງລູກຫັ້ນນະ ຄືເປັນໝໍ ບໍ່ຮູ້ວ່າໝໍປົວຄົນຫຼືໝໍປົວໝາ. ໝໍຫຍັງກໍຊິບໍ່ໜ້າຈະເປັນໝໍອັນໄດ້ຮ່ຳໄດ້ຮຽນດອກ ໜ້າຈະຊື້ຈ້າງເຂົາ. ໄປຂີ່ລົດຢູ່ບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນ ຕ້ອງຮັກສາກົດຈະລາຈອນ ບໍ່ແມ່ນຊິຂີ່ແບບເຖື່ອນໆຄືບ້ານມຶງ. ຄືຢູ່ລາວ ມຶງຢາກຜ່າໄຟແດງ ມຶງຢາກໄປຫຍັງໄປໄດ້ ເສຍຄ່າປັບ ປັບໃໝແລ້ວກໍແລ້ວ. ບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນ ມຶງຕ້ອງໃຫ້ກຽດເຂົາການຂີ່ລົດ. ອຸບັດຕິເຫດຈົນເຖິງຂັ້ນເສຍຊີວິດ ເສຍຊີວິດແລ້ວແຖມມຶງຍັງບໍ່ໄປສະແດງຄວາມເສຍໃຈຄອບຄົວເຂົາ.
เสียชีวิตพร้อมลูกในท้องนะครับ
ນີ້
แล้วก็ไม่ได้รับการชดเชยเยียวยาตามกฎหมาย
ตอนนี้ผมอยู่ในลาวนะครับ ตอนนี้เวลา 4 โมง 20 นะครับ 4 โมง 20 ดูเขา คนที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ เบิกเลนพิเศษนะครับ ไปตามฟุตบาทเยอะมากนะครับ เยอะมาก ไปตามฟุตบาทเยอะมาก เบิกเลนพิเศษเลยนะครับ
นั่นแหละครับทุกคนครับ เห็นคลิปกันแล้วเนาะพี่น้อง คิดเห็นจั่งใดนะ ที่บ่าวเต้ยพลให้พี่น้องได้ดูนะ นี่คือความเป็นจริงเนาะพี่น้อง อยู่บ้านบ่าวเต้ยพล รถติดก็บ่ติดเนาะพี่น้อง เอาขึ้นฟุตบาทได้ เอารถไปจอดฟุตบาทได้ ซึ่งว่าบ่าวเต้ยพลก็มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยก็หลายปีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าประเทศไทย อันนี้ยกตัวอย่างนะครับนะ ถ้าประเทศไทยนะ หนึ่งคือคนไทยไม่ใช่คนมักง่ายนะ ต้องยอมรับความเป็นจริงนะพี่น้องเนาะ ถ้าคุณเอารถขึ้นไปวิ่งบนฟุตบาทนะ ถ้าเทศกิจมาเจอนะ เขาจะปรับคันละ 5,000 บาท เขาจะเขียนป้ายไว้ติดไว้ชัดเจนเลยนะ คนไทยคือเป็นคนที่ชัดเจนนะพี่น้อง ถ้าคุณฝ่าฝืน ถ้าเจ้าหน้าที่มาเจอ เขาจะปรับคุณคันละ 5,000 บาทนะพี่น้อง ขอโทษขออภัย บ่าวเต้ยพลนี่เห็นกับตานะพี่น้องเนาะ คือคนที่เอามอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรขึ้นฟุตบาทนะ ทางฝั่งไทยเนี่ย เทศกิจยกขึ้นรถเลยนะพี่น้องนะ เอากระบะมาใส่เลย เพื่อเอาไปให้คนที่เป็นเจ้าของรถนี่ไปเสียค่าปรับ ว่าเขาจับจริงนะ แต่อยู่ฝั่งลาวไม่ครับ ไม่มีเทศกิจนะครับ ขึ้นฟุตบาทได้นะ เอารถใหญ่รถเก๋งขึ้นไปจอดฟุตบาทได้ ซึ่งก็เป็นภาพจริงๆ นะ คือมีพี่คนไทยเขาไปเห็น เขาก็อึ้งนะ ทึ่ง โอ้ นี่คือประเทศลาว เป็นไงของจริง นี่แหละพี่น้อง บางทีสาวลาวท่านนี้อาจจะลืมตัว เอาความเป็นจริงนะพี่น้องนะ ลืมตัวว่า เออ นี่คือประเทศไทยนะ เรากำลังขับรถที่ประเทศไทย นึกว่า เออ นี่คือบ้านเรานะ เห็นไฟเขียวไฟแดงก็ไม่สนอะ เพราะว่าเคยผ่าไฟแดงเนาะพี่น้องเนาะ คือง่ายๆ ว่ามันเป็นนิสัยอะ แล้วก็เลยลืมว่า เออ เราไปอยู่บ้านคนอื่นนะ เรามาขับรถที่บ้านคนอื่นนะ ประเทศอื่นนะ แต่ว่าเราลืมตัวว่าเรานึกว่าที่นี่คือบ้านเราไง ก็เลยเผลอขับรถฝ่าไฟแดงนะพี่น้อง ขับอย่างเร็วเลยนะครับนะ ไม่ใช่ช้าๆ นะ ขับอย่างเร็วเลยนะ บ่าวเต้ยพลก็ได้เห็นในคลิปนะ คือหลายๆ คนก็ออกมาพูดในมุมมองต่างๆ นะ แต่บ่าวเต้ยพลก็อยากพูดในมุมมองของบ่าวเต้ยพลนะ ลองคิดกลับกันนะพี่น้องเนาะ ถ้าเหตุการณ์นี้ไปเกิดขึ้นกับครอบครัวสาวลาวท่านนี้จะรู้สึกอย่างไรนะพี่น้องนะ พ่อแม่ญาติพี่น้องเขารู้สึกอย่างไร ก็ที่จริงก็รู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ถ้าคุณไม่ประมาทมันก็ไม่เป็น เพราะว่าไฟเขียวไฟแดงสี่แยกมันก็มี เอาความเป็นจริงนะพี่น้องเนาะ มีกฎจราจร แต่คุณขับรถฝ่าไฟแดงนะ ถ้าคุณไม่ฝ่าไฟแดงเหตุการณ์นี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะ แม่นบ่พี่น้อง นี่แหละจากความที่คุณเคยตัวเคยชินของคุณ นิสัยของคุณนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ออกมานะพี่น้องนะ เพราะว่าคนบางคน คนบางกลุ่มก็เห็นแก่ตัวนะพี่น้องเนาะ ว่าเคยไปใช้นิสัยของเจ้าของนะพี่น้อง อยู่บ้านเจ้าของอาจจะเคยแบบใช้นิสัยจั่งซี้นะพี่น้อง อาจจะลืมตัวเป็นบางครั้งบางคราวเนาะ ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าคนเฮาถ้ามีจิตใต้สำนึกที่ดีก็บ่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะพี่น้องนะ เพราะว่าอาจจะชินนะพี่น้องเนาะ ทำบ่อยแล้วก็ติดเป็นนิสัย บ่าวเต้ยพลอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ บ่าวเต้ยพลว่านะพี่น้องนะ ก็บ่อยากเว้าหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวบ่าวเต้ยพลเองก็รู้สึกว่า คนลาวทางบ้านบ่าวเต้ยพลก็ว่าคือกันเด้พี่น้อง เขาก็บ่โอเคนะ มาฟังพี่น้องทางไทยก็แบบสุดยอดคือกัน เพิ่นก็บ่โอเคคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้นะ คือความสูญเสียนะพี่น้องนะ คือเข้าใจทางพี่น้องฝั่งไทยนะ คือเข้าใจนะพี่น้อง คนลาวยังไม่เห็นด้วยเลย คนลาวก็แบบเข้าใจพี่น้องฝั่งไทยนะ จนมีพี่แบบเป็นไอดอลแบบนี้ เขาก็มาทำคลิปมาพูดในมุมมองของเขานะ ก็ถือว่าดุเดือดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับกระทู้นี้กับเรื่องราวนี้ พี่น้องคิดเห็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิลาพี่ลาน้องเนาะพี่น้อง เว้าหลายก็บ่จบบ่สิ้นเลย บ่าวเต้ยพลเว้าให้เว้าเบิดคืนก็ได้ เพราะว่าบางคนมันก็เห็นแก่ตัวจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ทำจนชิน ทำจนติดนิสัยนะพี่น้องเนาะ ก็เลยลืมตัวนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง ก็ฝากทุกคน ถ้ามักคลิปนี้เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยากซัพพอร์ตบ่าวเต้ยพลก็อย่ากดข้ามโฆษณานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยากพ้อกับบ่าวเต้ยพลแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะพี่น้องนะ ก็บ่าวเต้ยพลสิลงคลิปตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ ลงคลิปแล้วท่านผู้ชมจะได้บ่พลาดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อยากขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ